สวัสดีครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรกเตอร์นะครับสาขา3อำเภอแกลงนะครับวันนี้พี่เจมส์ขออนุญาตมารีวิวหางตัดหญ้าคุณภาพส่งออกแต่ในราคาคนไทยนะครับพี่เจมส์จำหน่ายในราคาจิ๊บจิ๊บจิ๊บนะครับ ตัวกล่องนะครับหนา6มิลนะครับขาสกีหนา16มิลนะครับสามารถปรับระดับได้นะครับหัวน็อตอย่างดีนะครับใช้แต่ของดีมีคุณภาพนะครับมาดูขานะครับมาดูชุดจับชุดต่อนะครับโอ้บักเอฟบักเอฟเลยนะครับรถคันนี้สามารถใช้กับรถแทรกเตอร์ได้ทุกรุ่นนะครับเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้นะครับมีป้ายชี้บ่งชัดเจนนะครับมีป้ายชี้บ่งวิธีการใช้งานชัดเจนนะครับหัวเกียร์ขนาดใหญ่นะครับตัวนี้รุ่นหัวเกียร์60แรงนะครับตัวนี้รุ่นเมตร20นะครับตัวนี้เป็นตัวอย่างสินค้านะครับ มาตรฐานส่งออกนะครับแบรนด์สยามสโตล่านะครับแบรนด์นี้นะครับขาพนมอย่างใหญ่นะครับขาพนมอย่างใหญ่นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นป้ายนะครับตัวนี้มีการรับประกันด้วยนะครับรับประกัน6เดือนมีป้ายชี้บ่งต่างๆให้ชัดเจนนะครับเดี๋ยวพี่เจมส์จะพาดูรอบๆนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าตัวอย่างนะครับขนาดเมตร20นะครับที่ร้านมีจำหน่ายมี80เซนมี1เมตรเมตร20เมตร40นะครับถึงเมตร80นะครับ ตัวนี้นะครับใบมีดอย่างคมนะครับอย่าจับเล่นเด็ดขาดนะครับคมจริงๆนะครับพี่เจมส์บอกว่าคมจริงๆนะครับใบมีดของเขานะครับ เครื่องนิ่งเครื่องเงียบนะครับเครื่องตัดหญ้าเครื่องนี้นะครับจำหน่ายในราคาคนไทยนะครับเดี๋ยวพี่เจมส์นะครับจะพาไปดูรูปสินค้านะครับฉบับเต็มนะครับและก็รีวิวจากลูกค้าที่ซื้อไปนะครับพี่เจมส์จัดส่งทั่วประเทศนะครับใกล้ๆนะครับขอเพียงแค่เปิดใจนะครับเปิดใจก็พี่เจมส์ก็พร้อมส่งนะครับเดี๋ยวพี่เจมส์พาไปดูรูปสินค้านะครับเดี๋ยวขออนุญาตชมมุมกว้างๆด้วยมุมกว้างๆอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวพามาดูหน้าร้านนะครับพี่เจมส์ร้านจริงนะครับเนาะร้านจริงไม่มโนนะครับร้านจริงไม่มโนตัวนี้เป็นรถ B21 นะครับ รถไถอยู่หน้าร้านนะครับ ตัวนี้พี่เจมส์จะพามาดูหน้าร้านนะครับ มีรถไถทุกรุ่นทุกรูปแบบนะครับสามารถสอบถามได้นะครับตัวนี้เป็นป้ายนะครับพี่เจมส์เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับตัวนี้เป็นรถรุ่นที่ขายดีนะครับของพี่เจมส์นะครับ ก็จะเป็นพวก32นะครับ32รถ B นะครับ ก็ตัวนี้เป็นป้ายหน้าร้านนะครับ
อันนี้ยกขึ้นอยู่ป่ะ
ยก